สำบายดีพี่น้องป้องปาย ก็สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสากเนาะ หลายๆคนก็คือสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันเนาะ ไปยายข้าวสาก หรือว่าไปยายสลากพัดนะ ทางเหนือเพิ่นก็ว่าสลากพัดนั่นล่ะ ให้ผีบรรพชน ให้ผีพ่อผีแม่ ผีปู่ผีย่า ผีตาผียาย ให้ผีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ผีไฮ่ผีนา ผีเฮือนผีซานจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิเอาข้าวสากนี่แหละ ซึ่งสิเป็นข้าวห่อ สิใส่อาหารการกินที่บรรพชนเฮามักเนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นห่อใบตอง เอาใบตองห่อ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ใส่บักพริก ใส่เกลือ ใส่หมากไม้ อันนี้ก็สิมีหมากบกก็สิมีเนาะ คนโบราณนี่มักกินหมากบก มักกินหมากเหลื่อม ก็ใส่เข้าไป ปิ้งปลา ใส่ปิ้งปลา ใส่กล้วย ใส่ผลหมากรากไม้ลงไปในห่อนั่นล่ะ ซอยๆๆห่อไป ก็สิห่อไป แล้วก็สิเอาไปวัดนะ ให้พระเพิ่นสวด เพิ่นเชื่อว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เขาปล่อยให้ผีมากินข้าวกินน้ำอยู่โลกมนุษย์เนาะ ก็จากสวดแล้วเพิ่นก็สิเอาไปยายตามธาตุ ตามกำแพงที่ไว้อัฐิหรือกระดูกของบรรพชนนั่นล่ะ ก็เอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ เอิ้นปู่เอิ้นย่าที่เพิ่นตายไปแล้วเนี่ย มากินข้าวกินน้ำ แล้วก็มายายตามไฮ่ตามนา เพื่อสิให้ผีไฮ่ผีนาได้กิน ผีเฮือนผีซานได้กิน มันก็เป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ บางคนว่ามันเป็นความงมงาย มันเป็นเรื่องของการไร้สาระว่าซั่นเนาะ บางคนเพิ่นก็เชื่อแบบนั้น แต่ว่าถ้ามอง ถ้าแนมให้เลิกอีหลีนั่นนะ มันเป็นการกตัญญูฮู้คุณเด้พี่น้อง ผมว่าเนาะ เป็นการระลึกถึงบุญคุณของบรรพชน บุญคุณของพ่อของแม่ของปู่ของย่า ที่เพิ่นล่วงลับตายไปแล้วเนี่ยนะเนาะ เดี๋ยวเว้าก็สิให้เบิ่งท่งไฮ่ท่งนาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาฝนตกมื้อนี้นะ ผู้ใดไปยายข้าวสากก็คือสิไปกับสายฝนนี่แหละพี่น้อง ตกทั่วประเทศพายุเข้าเนาะ ที่บ้านผมก็ให้แม่ให้ยาย แล้วก็ให้ลูกให้เต้าไปวัด แต่ผมอยู่บ้านก็สิเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน แล้วก็เบิ่งบ้านเบิ่งเฮือนนะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ตกตั้งแต่มื้อวานเนาะ มื้อวานจนว่าฮอดยามเช้านี่ก็ยังบ่ทันเซาหยุดอยู่แหมพี่น้อง ฝนดีคักปีนี้นะเนาะ ฝนดีทุกเดือนนะโลดนะ นี่ก็เป็นบุญเดือน 10 เนาะ เว้าให้พี่น้องฟังนี่ก็คือเป็นบุญสารทเดือน 10 เป็นบุญข้าวสากบ้านเฮา ทางเหนือเพิ่นก็สิว่าบุญสลากพัดเนาะ บุญยายข้าวสาก สากนี่ก็คือสาดนี่ล่ะ เป็นสารทลาวนะ มันสิมีสารทลาว สารทจีน สารทญวน สารทเขมรเนี่ยนะ เป็นเรื่องของศาสนาผีทั้งนั้นพี่น้อง เป็นเรื่องความเชื่อดั้งเดิม เป็นเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับผี ผีในที่นี้คือผีบรรพชนนะพี่น้อง เป็นผีดี บางคนมองผีนี่เป็นเรื่องที่ว่าบ่ดีนะ แต่ผีในที่นี้เป็นเรื่องของความกตัญญูฮู้คุณ เป็นผีที่ผีบรรพชนที่เพิ่นเคยสร้างความคุณงามความดี เพิ่นเฮ็ดเพิ่นนั่นเพิ่นนี่ไว้ จึงมีลูกหลานในซุมื้อนี้นะ ลูกหลานจึงได้ระลึกนึกถึงเพิ่น ก็พากันเฮ็ดข้าวสากยายไปให้เพิ่นกิน บ่ฮู้เพิ่นสิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าตายไปแล้วจักไปไสนะ ตายไปแล้วจักไปเกิดใหม่ หรือจักไปเป็นดินเป็นดอน กลับสู่ดินสู่ดอนจักอยู่บ่อนใด บ่มีไผฮู้นะ แต่ว่าเฮ็ดตามประเพณี เฮ็ดตามความเชื่อ เฮ็ดตามที่บรรพชนเพิ่นพาเฮ็ดนะ พาเฮ็ดพาสร้าง เฮ็ดแล้วมันเกิดความแบบว่า เกิดความรู้สึกดี เกิดความสบายใจนะ ว่าเฮาได้เฮ็ดไปให้บรรพชนผู้ล่วงลับไปแล้ว ผมว่ามันก็ถือเป็นเรื่องดีนะ ก็คือสารทจีนคือกัน เพิ่นก็ไปไหว้เจ้าไหว้ผีนั่นแหละคือกัน บ่ต่างกันเลย เป็นเรื่องของความกตัญญูฮู้คุณ เป็นเรื่องของการเคารพนบนอบ บรรพชนที่เฮ็ดให้เฮามีได้ซุมื้อนี้นะ เมื่อวานนี่ผมก็พากันห่อข้าวต้มเนาะ ข้าวต้ม ห่อข้าวต้มแบบลาวเฮานั่นล่ะ ห่อข้าวต้มมัดแหน่ ห่อข้าวต้มเกียแหน่ เพื่อสิมาใส่ข้าวสากนี่แหละ แล้วก็เอาไปวัดไปทานหาผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทั้งกว้างทั้งไกลเฮ็ดกันบ่เนาะ ยายข้าวสากเนี่ยนะ ยายให้ผีบรรพชนของเฮาเนี่ยนะ ผมบ่ได้ไปดอกปีนี้ ให้ลูกเมียกับยายเพิ่นไปเนาะ เพราะว่าผมอยู่บ้านอยู่เฮือนเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน แล้วก็ฝนมันตกแหม ตกตลอดทั้งคืนเลย ก็เลยให้อยู่บ้านเนาะ ตกดีพี่น้องเอ้ย ฝนนะ ปีนี้ข้าวก็งามแน่อยู่เด้ผมว่า นี่ล่ะเฮือน เมื่อคืนก็นอน นอนอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง นอนกางมุ้งนอนลมเย็นๆ ฝนก็ตกแซ่ๆๆๆ เบิดคืนนะ อากาศดีอยู่เด้เนาะ เฮือนผมก็มีสองห้องนี่แหละ แล้วก็มีซานกว้างๆ ฝนก็บ่สาดดอก บางคนถามว่าฝนสาดบ่ มันก็สาดแน่หน่อยๆ แต่มันบ่สาดหลายนะ ก็เย็นดี เย็นสบายดีพี่น้อง อันห้องนี้ผมว่าสิเฮ็ดเป็นห้องหนังสือ ก็บ่ทันเฮ็ดซ้ำ แม่เพิ่นมาเฮ็ดเป็นห้องขายผ้าห่มเนาะ ผู้ใดสนใจผ้าห่มเนาะพี่น้องเนาะ ผ้าห่มมือสองสภาพดีจากเกาหลี จากต่างประเทศเนี่ย ส่งมา มีราคา 100 ถึง 300 นี่แหละ สภาพดี ยามหน้าหนาวนี่มาเบิ่งกันได้อยู่ที่ห้อง อยู่ที่เฮือนผมนี่แหละ มาเยี่ยมมายามกันได้เนาะ ผู้ใดสนใจผ้าห่ม มาเบิ่งได้นะพี่น้อง เพิ่นสั่งมาไว้หลายหลายร้อยผืนอยู่ ก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆ นะ มันสิฮอดยามหนาวล่ะ จักหน่อยมันสิหนาวเนาะ ก็สั่งมาไว้ เพื่อคนแถวนี้เพิ่นได้ใช้ของดีจักหน่อยแหน่ ของดี แต่ว่ามือสองแต่เป็นสภาพดีนะ ห่มก็อุ่นเย็นสบายนะ ยามร้อนก็ห่มได้บ่ร้อนนะ ยามหนาวก็ห่มก็อุ่นเนาะ มีหลายขนาด มีหลายประเภทเนาะ มีหนา มีบาง นี่ล่ะ มาเยี่ยมมายาม มานั่งคุยนั่งจ๋ากับผมก็ได้อยู่นี่ ผมก็สิอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละ ผมก็ปลูกหมากไม้หมากไหลแหน่ อยู่เฮือนนี่ ระหว่างนี้ก็บ่ได้ไปไสนะ อยู่กับลูกกับเต้า มันเป็นช่วงฤดูหน้าฝนเนาะ ไปไสก็ยากจักหน่อย ก็เลยอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศท่ามกลางสายฝนเนาะ มื้อนี้วันที่ 10 กันยายน เป็นมื้อวันที่ 10 กันยายน 2565 เป็นมื้อบุญข้าวสาก แล้วว่าเป็นมื้อสารทลาวเนาะ เป็นบุญเดือน 10 ของฮีต 12 แต่เก่าแต่โบราณของเฮาเชื่อถือกันมานั่นล่ะพี่น้อง อันนี้บ่มีหยังมาเว้ามาจากับพี่น้องเนาะ เว้าจาในมื้อที่ โอ้ อากาศ มื้อนี้อากาศดีหลายนะ ฟ้าฝนตกขนาดเลย ตกแท้ตกว่าน้ำผมก็ไหลตาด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 พุ้นน่ะ พุ้น น้ำไหลบ่าลงมาจากป่าพุ้นเด้พี่น้อง ไหลลงมาจากป่า มันก็ไหลลงมาพี้ ไหลเบิดคืนนะโลดน้ำอะนะ พืชผักสวนครัวก็ปลูกไว้พี่น้อง พอได้กินดอก บักลำไยก็ตัดแล้ว มันก็ป่งใบจักหน่อยนี่นะ หมากกล้วยหมากหยังก็งามดีอยู่ หมากฮุ่งหมากหยังบ่อึดละ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็งามอยู่ปีนี้นะ นี่ตะขอกตะไคร้ข่า ผักข่านี่ปลูกไว้เต็มแล้วพี่น้อง ส่ำสิกินเนาะ บักหุ่งน้อยๆ บักหุ่งนี่กำลังสิขึ้นก็หลาย เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายมื้อนี้นะ เพราะว่ามาจากับพี่น้องในมื้อบุญข้าวสาก เป็นฮีตเดือน 10 ของประเพณีลาวบ้านเฮานี่ล่ะ หลายๆ ท้องถิ่นเพิ่นก็ยังมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับนี่อยู่ เฮ็ดคือกัน คือทางใต้ก็เป็นประเพณีชิงเปรตไปซั่นเนาะ ทางอีสานก็บุญข้าวสากนะ ทางเหนือก็สิเป็นบุญสลากพัดจั่งซั่นนะเนาะ เนาะ พี่น้องได้ไปวัดไปวากันบ่ ได้ไปยายข้าวสากกันบ่มื้อนี้นะ